สวัสดีหกสิบเอ็ดวัน อ่า หกสิบเอ็ดวัน ให้ดูหน้าแหละ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ให้ดูหน้า ตรงนี้เหี่ยวน้อยลงแล้วนะ แต่ตรงนี้ก็ยังเหี่ยวแบบ ก็น้อยลง แต่ก็ยังเยอะกว่าข้างนี้ อืม ก็คิดว่าก็อาจจะลอกได้อีกเล็กน้อย เห็นแล้วเนาะ ก็ถ่ายกล้องหลังมันก็ไม่รู้มันชัดไม่ชัดอะไรยังไง เมื่อวานนี้ก็ให้ดูไปแล้วสำหรับ ภาพก่อนที่จะใช้ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะฝนอ่ะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกได้เยอะขนาดนี้นะ คือตอนแรกอ่ะที่เอามาใช้จริงๆอ่ะคาดหวังเรื่องรูขุมขนว่าเออให้หน้ามันเรียบเนียน ให้มันแบบเหมือนประมาณว่ารูขุมขนหายไปอะไรเงี้ยเออ แต่มันก็ ไอสิ่งที่อยากได้ไม่ได้ <laughs> ไอสิ่งที่ เออเฮ้ย คิดว่ามันมันคงเป็นไปไม่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย มันกลับกลายเป็นว่า เออ มันมันทำได้อะไรเงี้ย ก็คือกระรอยมันหายไป แต่กระลึกก็เข้าใจแหละว่า มันมันลึก มันอยู่ชั้นหนังแท้ ก็ไม่มีอะไรที่จะไป เอ่อทำลายมันได้ ต่อให้เป็นเลเซอร์ ก็คุยกับหมอแหละ ต่อให้เป็นเลเซอร์มันก็ใช้เวลาประมาณสามปีนะของฝนอะเพราะมันเยอะ แล้วก็นี่ทั้งก้อนเลย เนี่ยมันเป็น ไม่ชัดใช่ไหม มันเป็น อืม แต่มันแดงๆไงตอนนี้มันเป็นจุดๆๆๆที่ออกมา เอ่อลึกๆอยู่ลึกๆกันนะ แล้วมันก็ออกมาข้างนอกเม็ดสี ซึ่งการรักษาก็คือต้องยิงเข้าไป ยิงเลเซอร์เข้าไปใช่ปะ แล้วคราวนี้ปัญหาก็คือว่าการที่คุณยิงเข้าไปลึกขนาดนั้น อุ๊ยโทษที โอ้ย อย่างเนาะ การที่เรายิงเข้าไปลึกขนาดนั้นน่ะ มันก็จะมี เอ่อ มี เขาเรียกอะไรอะ ผลกระทบก็คือ มันเป็น มัน มันจะกลายเป็นแผลเป็น หรือว่า เอ่อ ไอเนื้อของเราอ่ะ มันก็จะหายไป เพราะมันเป็นแผลเนาะ เราก็ต้องไปเติมอีก อะไรเงี้ย มันไม่ใช่รักษาแค่ แค่ว่ายิงเราให้มันจบไง มันไม่จบ มันลึกมาก มันก็ต้องไปเติม ฝนไม่มั่นใจว่าเขาใช้กรดอะไรเติมผิวลงไปนะ ให้มันฟูขึ้นมานะ ก็คือ ก็คือในการรักษาของเขา ถ้ามันเยอะๆ แล้วมันลึกขนาดนั้น ก็คือจะต้องรักษานาน แล้วก็ เอ่อใช้เอ่อ ลึกลึกและใช้เวลานาน อืมนั่นแหละ แต่ตัวนี้ก็ก็เลยถอดใจเพราะว่าสามปีมันนานไปน่ะ มันมีความรู้สึกว่าอืมมันมันมันรอไม่ได้ขนาดนั้นไหมสามปี คือมันก็ต้องใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเออก็เลย อืม ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ก็เลยหา อะไรที่มันแบบ คือคืออ่านอ่านมาแล้วมาเจอตัวนี้ก็เลย เออก็ลองดูว่าอะไรเงี้ยเออว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออก็ไม่เคยรักษา ฝ้ากระที่ไหนมาก่อนอะไรเงี้ยเออพอมาเจอตัวนี้มาลอง ตอนแรกก็โอ๊ยกูคิดผิดปะเนี่ย <laughs> ไม่คิดว่ามันน่าจะเจ็บปวดขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็มานั่งคิดเออมันคงไม่มีอะไรที่มันไม่เจ็บปวดไหมมันมันคงไม่มีอะไรที่ต้อง แบบเออไม่ได้แลกมาอะไรเงี้ยเออมันต้องแลกอะอะไรเงี้ยเออก็เลยเอออะอะไรเงี้ย ก็เอ่อหกสิบเอ็ดวัน ยังใช้ไอ้นี่ยังยังไม่หมดเลยนะ เดี๋ยวให้ดู อุ้ยได้เยอะอยู่ cosmelan ก็คือ หนึ่งเดือนแล้วใช่ปะล่ะ ฝนคิดว่าอันเนี้ย ฝนน่าจะได้อีก ครึ่งหรือไม่งั้นก็ หนึ่งเดือนเลย ไม่รู้ดิมีมีความรู้สึกว่าน่าจะน่าจะได้ เห็นแล้วเนาะเพราะมันยังเยอะ เออ ก็ใช้ก็ใช้ไม่เยอะแล้วอะแล้วนี่ ครีมกันแดด เชื่อไหม ยังใช้ได้อยู่สองเดือนแล้วโอ้ สองเดือนแต่ก็ยังยังมีก็ทาแต่หน้าไงเพราะเพราะคอก็ทาเป็นแบบน้ำไป ทาของยี่ห้อเอ่ออื่นๆไปอะไรเงี้ยเออที่มันไม่แพงอะไรเงี้ยคอนะกันแดดอะนะ <laughs> มันก็เลยประหยัดมันก็เลยได้ สองเดือน ส่วนอันนี้ก็มาช่วยคู่กันล้างหน้า ก็เหลืออันนี้ก็เหลือเยอะ เลยเหลือเยอะมันหนักหนักมากตัวนี้ก็มาล้างตอนเช้าส่วนตัวนี้ทั้งตอนเย็นอ่าตอนเย็นอย่างเดียวแล้วก็ผสมกับตัวนี้ด้วยตัวนี้จะใช้เยอะของ The Ordinary จะใช้เยอะเพราะมันก็คืออันเดียวกันคล้ายกันนั่นแหละเป็นเนื้อครีมแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ่อ เนื้อครีม แล้วก็พอลูบไปก็ มาได้ไหม ลูบไปก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันเหมือนกัน เออเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนกันนั่นแหละ อืม ก็เลยอ่ะโอเคประหยัดไปเยอะใช้ประหยัดไปเยอะแล้วก็ตัว อันนี้ครีมบำรุงของเขา ฝนก็ใช้อันนี้ใช้ อืม Recovery เอ้ย Recovery ฝนเริ่มวันไหนวะ ก็ยังมีอยู่ ฝนคิดว่าน่าจะใช้ได้อีก สิบห้าวันก็หนึ่งเดือนพอดี โอ้ หลอดแรกอะใช้ได้แค่สิบห้าวันเองฝนนะ เออ อันนี้หลอดที่สองแล้วนะ ก็ยังอยู่ อยู่นาน เฮ้ย ใช่ป่าวะ ใช่ดิ เอ๊ะ หรือ สิบห้า เอ้ย อันนี้หลอด อุ้ยจำไม่ได้อะว่าอันนี้หลอดที่เท่าไหร่แล้ว โอ้ย ขี้เกียจไปเปิดกล่องมัน แต่อันนี้คือตั้งแต่ใช้อันนี้มา นะ ใช้นี้น้อยลงมาก ก็ใช้นิดเดียว แล้วก็อันนี้จัดหนักเข้าไป เออ เพราะนี่มันถูกไง <laughs> นี่มันแพง ก็ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่ เหลืออยู่ เออ นั่นแหละ ออกไปทำงานทุกวัน โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไร มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละต่อไปใช่ป่ะ เพราะว่ามันก็ค่อยๆล่อของมัน แต่ก็ ก็อย่างว่าก็คือให้มันจบสามเดือน คลิปสามเดือนไง ให้ดูหน้ากันทุกวัน เออ แต่อันนี้ก็เนาะ เป็น คือมันเหมือนจะเป็นสิวก็เลย แล้วมันคันก็เลยไปกดๆมันก็จุดเป็นแผล เพราะมันกดมันเข้าไปแล้วรู้สึกมันดี รู้สึกแบบ รู้สึก เออ มัน มัน มันรู้สึกดีอะ พอเรากดเข้าไปอะ เพราะมันไม่ออกมา ไม่ยอมออกมาสักทีไง พอทาครีมไอเนี่ยลงไปตอนคืนจุดหาย อันนี้ก็เหมือนกันเกา ส่วนใหญ่แล้วฝนน่ะจะทิ้งรอยเกา แต่มันก็ต้องมารักษารอยเกา ซึ่งมันก็นั่นแหละ ใช้เวลา มันก็มีเวลาของมันอะ ก็รอไปหน่อย อืม คันอีกละ เฮ้ย อืม โอเค แค่นี้ก่อนวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ อาจจะก็ไม่ได้มีอะไรพูดเยอะแล้วไหม ก็จะให้ดูหน้าแค่ว่า เออ มันเป็นยังไง ในวันที่ถัดๆไปอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ โอเค ไว้แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย